ประมาณ700 บาทแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้ได้แล้ว 500 บาท รวมเอานะคะ น่าปลูกแค่ไหน ผักหวาน ใครว่าปลูกยากไม่ปลูกยากค่ะ ลองมาปลูกดูนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ดีค่ะ ทองเลื่อนวงศาสินชัย Smart Farmer ตำบลโพธิ์สัยอำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ แต่ก่อนเข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่ไม่เหมาะสม แล้วก็ปลูกพืชทางเลือกอื่น ที่เราคิดว่ามันเหมาะสมกับพื้นที่ แล้วก็เราก็มาปลูกผักหวาน ปลูกพืชผสมผสานหลาย ๆ อย่างค่ะ ก็ทั้งหมดมี 15 ไร่ค่ะ แล้วก็เราก็มาทำโคกหนองนา 3 ไร่ ปลูกมะม่วงประมาณ 2 งาน แล้วก็ผักหวานประมาณ 2 งานค่ะ ผักหวานนี่ก็คือเราปลูกพืชทุกอย่างในพื้นที่เราก็ราคาไม่ค่อยดีค่ะ แต่พอเรามาปลูกผักหวานตรงนี้ ก็คือปลูกได้ผลผลิตจริง แล้วก็ได้เก็บตลอดเรื่องราคาก็โอเคค่ะ ขายง่ายเนี่ยเราก็เริ่มปลูกตั้งแต่ปี 63 วันที่ 16 มิถุนาปี 63 ค่ะ แต่เราเพิ่งได้เก็บประมาณ 3 ปีนะคะ เราปลูกด้วยเม็ดงอก เบี้ยต้นกล้าอะไรอย่างเงี้ย 2 อย่าง พอเราปลูกแล้วในระยะที่เรารอผักหวาน เราก็จะปลูกชะอม ปลูกพริก ปลูกมะเขือ ปลูกทุกอย่างที่เรากินร่วมกันอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ผักหวานเนี่ยเป็นพืชที่บอกว่าภูมิใจมากค่ะ ที่ปลูกได้ เพราะเขาบอกว่าเป็นผักหวานเป็นผักที่ปราบเซียน แต่เราปลูกครั้งเดียวเราได้ค่ะ ที่สวนของเราเราจะปลูกผักหวานอยู่ 2 สายพันธุ์ค่ะ อันนี้พันธุ์ใบแหลมค่ะ พันธุ์ใบแหลมแล้วก็พันธุ์ใบมน พันธุ์ใบแหลมก็จะดีตรงที่ว่ายอดเขาถี่ใบเขาถี่ ปริมาณยอดเราก็ได้เยอะ แต่พันธุ์ใบมนนี่จะเป็นยอดอวบใหญ่ ยอดสีทองเหมือนกันทั้งสองนะคะ แต่ว่าคือใบมนยอดใหญ่อวบ ก็จะยอดห่างหน่อยตามกีบใบอะค่ะ ผักหวานเราสั่งมาจากบ้านหมอสระบุรีจากแหล่งผักหวานเลยค่ะมีทั้งเม็ดงอก สั่งเป็นเม็ดงอกมา แล้วก็ต้นกล้าที่ยังไม่เป็นต้นเท่าไหร่ คือเราสั่งเม็ดงอก ถ้าเราสั่งต้นใหญ่ไป รากเขาก็จะยาวค่ะ เราก็จะสั่งเป็นเม็ดงอก แล้วก็ต้นกล้ามาปลูกตรงนี้ค่ะถุงละ35 บาทสำหรับผักหวานนี่นะคะ เราก็เริ่มต้นด้วยการขุดหลุม 30 คูณ 30 ค่ะระยะ 1 เมตร ก็มีบางแถวก็ 1 เมตรครึ่ง ระยะแถวก็ เมตรครึ่งค่ะ ส่วนดินที่เราปลูกที่เรา ใส่ในหลุมก็มีเป็นปุ๋ยหมัก พวกอินทรีย์พวกใบไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหมักไว้ยิ่งนานเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ หลังจากเราเตรียมดินไว้แล้วนะคะเราก็ปลูกพี่เลี้ยงค่ะก็มีแค นี่ก็ ระยะเมตร50ค่ะเมตร50แล้วก็ตะขบ ก็ อยู่ประมาณ5เมตร5เมตร6เมตรไม่เกินนี้ค่ะ ตะขบกับมะขามเทศจะเป็นพืชระยะยาวมะขามเทศนี่คือพี่เลี้ยงระยะยาวเลยค่ะเราจะต้องมีตลอดไป แต่ถ้าเป็น แคอย่างเงี้ยตะขบอย่างเงี้ยตะขบ ถึงปีบางทีมันก็ตายอ่ะปี 2-3 ปีเขาก็ตายไปแต่มะขามเทศเขาจะไม่ตายค่ะเราก็จะปลูกพี่เลี้ยงไว้ตรงนี้ค่ะ ปลูกครั้งแรกนะคะเรามีตัวอย่างให้เห็นเลยเพราะเราปลูกทุกรุ่น เราทำขุดหลุมเสร็จ เราก็ ลงผักหวานป่าแล้วเราก็หาตะกร้ามาครอบคือไม่จำเป็นต้องเป็นตะกร้าไผ่ตะกร้าผักอะไรก็ได้แล้วเราก็จะใช้สแลน มาบังแล้วตรงนี้ที่ตอกหลักไว้ กันไก่เคียลมพัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือได้1 ปีแล้วค่ะเนี่ยปีหนึ่งได้ประมาณนี้ค่ะเนี่ยปีกว่าๆนะคะเนี่ย ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วพอยอดเขาขึ้นมาอย่างนี้นะคะอันนี้คือยังไม่ได้มาตัดแต่งเขา เราก็จะแกะตรงนี้ออกค่ะให้เขาเราไม่เอาตะกร้าออกนะคะ แต่เราจะใช้วิธีทำอย่างนี้ค่ะ ตะกร้าไม้ไผ่ก็ทำเหมือนกันตะกร้าอย่างนั้นเราก็ทำเหมือนกัน ค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นเราก็ปล่อยให้เขาขึ้นค่ะขึ้นโดยธรรมชาติเราไม่ทำอะไร ส่วนน้ำเขาจะเป็นพืชที่ ชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะนะคะ คือไม่ให้เขาแห้ง ค่ะเราก็สังเกตดูเอาว่าหน้าดินเราแห้งประมาณไหนเราก็ลดได้ค่ะ ส่วนปุ๋ยที่เราจะใส่บำรุงอะเนาะ ส่วนมากเราก็จะใช้ปุ๋ยหมักค่ะมาโรยรอบๆเพราะว่าตอนนั้นเราหมักดินไว้แล้วเราหมักดินโดยมีอินทรีย์วัตถุทุกอย่างปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเรารวมกันหมดแล้ว หลังจากนั้นก็คือใช้วิธีรดน้ำอย่างเดียว ทุก3 เดือนบำรุงปุ๋ยข้างนอกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าใบมันขึ้นอย่างนี้หรือว่าใบมันมาชิดกับตรงก้นตะกร้าแล้วเราเอาสแลนออกค่ะ แต่ว่าตะเข่งนี้เราต้องครอบหนึ่งเวลาเราตัดหญ้า มันก็กันใบเลื่อยใบอะไรเราสองมันครอบเขาจะเหมือนเด็ก เราต้องห่อเขาไว้ก่อน ค่ะอันเนี้ยกิ่งกระโดงเขาขึ้นมาค่ะกิ่งแรกเราไม่ต้องไปใส่ใจค่ะเนี่ยกิ่งกระโดงเขาขึ้นมาอันนี้คือกิ่งกระโดงนะคะกิ่งกระโดงเขาขึ้นมาได้3 ยอดแล้วเนี่ย คือโชคดีแล้วตรงเนี้ย หนูไม่เอาไว้ค่ะ เด็ดทิ้งเลย นี่เดี๋ยวต้นนี้ก็ใหญ่ พอต้นนี้ใหญ่ขึ้นมานี่เนี่ยค่ะดูแขนง ตรงนี้ก็จะเป็นกระโดงนะคะตรงนี้ก็จะเป็นกระโดงตั้งขึ้นมาเหมือนตัวเนี้ยเนี่ยเขากำลังแตกยอดอยู่เนี่ยค่ะ พวกนี้เราไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะเนี่ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาบางคนบอกว่าต้นเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะรอดเหรอ ไม่เราไม่ได้หวังตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเขาจะเกิดกิ่งกระโดงขึ้นจากตรงนี้ค่ะขึ้นมาจากดินใหม่ เดี๋ยวจะต้องเอาตะกร้ามาครอบไว้ใหม่ไก่มันเคลียร์ค่ะไก่เยอะเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจหรอก กิ่งก้านมัน อันนี้คือผักหวานเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ อันนี้2 ปีค่ะอันนั้นเพิ่งปลูก อันนี้2 ปี2 ปีกว่าแล้วนี่คือต้นแรกของเขาค่ะอันนี้คือกิ่งกระโดงกิ่งกระโดงเขาขึ้นมาอย่างไวเลยค่ะเนี่ย2 ปี แล้วก็ตัวเนี้ยขึ้นมาเสร็จมันก็จะเป็นกิ่งก้านใหญ่ ประมาณนี้ค่ะ ปลูกง่าย <laughs> เนี่ยอย่างต้นเนี้ยสมบูรณ์เลยเนี่ยหัวหน้า เนี่ยกิ่งกระโดงของปีนี้นะคะ เนี่ยปีแรกเขาได้มาถึงนี่ เอ้ยปีแรกปีที่สองเนี่ยเขาเกิดกิ่งกระโดงเลย เพราะว่าเขาอยู่กับต้นกล้วยแล้วมันมีความชุ่มชื้น อันนี้ก็คือผักหวานส่วนนี้เราปลูกจะเข้า3 ปีแล้วค่ะเนี่ย จะเข้า3 ปีประมาณเดือนพฤษภาค่ะครบ3 ปี ระยะของเขาก็คือเม็ดหนึ่ง ระหว่างต้นนะคะระหว่างหลุมเม็ดหนึ่ง แล้วก็แถวนั้นก็จะเป็นเม็ดคูณเม็ดก็อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีปัญหาอันนี้เริ่มเก็บยอดได้แล้วนะคะเนี่ยรอยเก็บมีแล้วค่ะเนี่ย เราเก็บยอดได้แล้ว นี่มีรอยเก็บแล้ว3 ปีเราก็เก็บยอดได้แล้วค่ะเราแต่งยอดได้แล้วค่ะเนี่ย เราเริ่มเก็บแล้วเนี่ย มันได้ผลแล้วค่ะเนี่ยเราเริ่มเก็บแล้ว เนี่ยอีกหน่อยเขาก็จะแทงยอดรุ่นใหม่ออกมาให้เรา ค่ะมีรอยเก็บอย่างนี้ค่ะยอดไม่สวยเพราะว่าแมงมันมากัดนะคะ นี่นะคะเราก็จะเริ่มเก็บประมาณกุมภามีนาหรือว่าแล้วแต่มันต้องดูอากาศด้วยเพราะเขาชอบอากาศร้อนค่ะ ได้3 ปีเราก็เริ่มเก็บยอดขายแล้วค่ะเราก็ได้กินได้เก็บยอดขายแล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะไปพักตัวอีกทีหนึ่งก็คือประมาณพฤษภามิถุนา เพื่อจะให้เขาเลี้ยงลำต้นของเขา ให้ความอุดมสมบูรณ์กับต้นเขาในปีหน้าค่ะการบำรุงรักษานะคะให้ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็รดน้ำ ตามว่าดูความชุ่มชื้นของเขาอะไรประมาณนี้ แล้วพอมาประมาณเดือนธันวาเราก็จะตัดแต่งกิ่งค่ะประมาณ2 เดือน หรือว่า3 เดือนก็ได้ค่ะต้องดูก่อนว่าสภาพเราเป็นยังไงในสวนเรา แล้วเราก็จะตัดแต่งกิ่งเพื่อจะให้ออกฤดูออกก่อนฤดูที่ของคนอื่นเขายังไม่มีมันก็จะให้ราคาเราดี ค่ะช่วงที่เรา ปรับปรุงดินไว้รอแต่งกิ่ง เราก็ใช้ปุ๋ยคอกค่ะโรยตามแถวแถวมันจะอยู่ระยะ เมตร50ถึง2 เมตรเราก็จะใช้วิธีโรยปุ๋ยคอกตามร่องกลางของแถวค่ะ ของเราอยู่ที่นี่เราใช้ปุ๋ยประมาณ50 กระสอบค่ะ ไอ้ถุงปุ๋ยเราอะเนาะ ในพื้นที่2 งานนะคะค่ะส่วน ถ้า มีฟางข้าวหรือมีอะไรก็มาคลุมอีกรอบนึงประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รดน้ำไปตามสภาพดินค่ะ ถ้าแห้งเราก็รดเพิ่ม อย่างต้นนี้เราแต่งกิ่งแล้วนะคะ เนี่ยเราแต่งกิ่งอย่างสมมติว่าตรงนี้มีใบเราก็จะ รูดใบออกแล้วเราก็ตรงนี้มันมีตุ่มตาค่ะ ตุ่มตา เวลาเราตัด เราก็ตัดตรงตุ่มตาเพื่อเขาจะได้แตกยอดขึ้น อันนี้คือเราเก็บยอดไป2รอบแล้วเนาะ เราก็จะเหมือนตัวนี้ค่ะ สมมติว่าตัวนี้มันมีตุ่มตาเราก็จะตัดประมาณนี้เนี่ยมันมีตุ่มตาเขาจะงอก เขาจะแตกยอดตรงนี้ค่ะ เนี่ย ตรงอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราก็จะเด็ดตรงนี้ เนี่ยเขามีตุ่มตา ปกติคนอื่นเขาจะเอาประมาณนี้แหละค่ะ มันจะได้ยอดใหญ่ยอดอวบ แต่ว่าเราก็เพิ่งทำนะคะ เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ตามที่ทำมาก็ได้ผลค่ะ แล้วเขาก็จะออกก่อนนอกฤดู ก่อนฤดูก็จะเป็นราคาดี กุมภามีนาก็น่าจะได้เก็บยอด ไปเรื่อยๆนะคะ ถึงมิถุนาเราก็จะหยุดในช่วงที่ในระหว่างที่เราเก็บที่เขาให้ยอดให้ผลผลิตเราก็ดูค่ะว่าดินมันแห้งไหม เพราะว่าพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเราใส่ตั้งแต่ตุลาแล้วเนาะ ถ้ามันแห้งเราก็รดน้ำไปตามปกติค่ะ เขาก็จะออกยอดออกอะไรให้เราเก็บเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ผักหวานนี่เราจะขายทางออนไลน์ ทางไลน์ทางเฟซประมาณนี้ แล้วก็ลูกค้าขาประจำที่เคยซื้อเคยอุดหนุน พอถึงเวลาเขาก็จะทักถามมา เราจะเก็บตามออเดอร์ค่ะ ส่วนราคาดีมากค่ะ ตอนนี้เราก็ส่วนมากจะขายอยู่ที่ 300 ถึง 350 บาทต่อกิโลค่ะ วันหนึ่งเราเก็บได้ มันก็ขึ้นกับยอดเนาะ แต่อยู่ที่นี่ได้ประมาณ ตีเฉลี่ยว่าวันละ 300 ได้นะคะ ค่ะ วันละ 300 นี่คิดว่าไม่ขาดเลย เพราะว่าบางวันเราก็ได้เป็นพันนะคะ พันเกือบ 2,000 500 300 นี่ประจำอยู่แล้ว อย่างวันนี้ได้แล้วค่ะ 500 แล้วก็ยังมีออเดอร์ที่ยังค้างอยู่อีกก็ 350 บาทค่ะ รายได้โดยรวมแล้วนะคะ เฉพาะขายยอดผักหวานนี่ก็ ประมาณ 45,000 ได้ แล้วเราก็จะมีต่อยอดไปด้วยการขายเม็ดงอกขาย ต้นกล้า แล้วก็ขายกิ่งตอน ก็น่าจะโอเคในราคานี้ค่ะ อยากจะปลูกผักหวาน อยากมีรายได้เหมือนอย่างทองนี่นะคะ ก็คือมันเป็นพืชที่น่าปลูกมาก รายได้อยู่ตรงนี้ไม่ต่ำกว่า 300 บาท บางวันได้ 500 บางวันได้ 1,700 นะคะ ตรงนี้ ในพื้นที่ที่ปลูกนี่ประมาณ 2 งานค่ะ เป็นพืชที่น่าสนใจมากๆค่ะ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากมาดูงานมาแลกเปลี่ยนความรู้ อยากชิมผักหวานใหม่ๆสดๆจากสวนเรา ก็ติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์โทร 089 018 8963 หรือไม่ก็ใน Facebook ค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ทองเลื่อนวงศาสินชัยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ แล้วก็พิกัดอยู่ที่หลังค่ายพลร6บ้านโศกเชือก ตำบลโพไสหมู่ 4 อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ผักหวาน ใครว่าปลูกยากไม่ปลูกยากค่ะ ลองมาปลูกดูนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ